รายกันบ้างค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ โดยจัดกิจกรรมวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ และวันประมงแห่งชาติประจำปี 2568 ที่สวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดโครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี วันที่ 20 กันยายน 2568 พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 299,000 ตัว เนื่องในวันประมงแห่งชาติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเยาวชนเข้าร่วมพิธี
ทั้งนี้ค่ะเพื่อมุ่งหวังสร้างความตระหนักรู้และปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่ ให้หันมาใส่ใจดูแลรักษาแม่น้ำคูคลองให้ใสสะอาด และใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงสู่แหล่งน้ำพร้อมร่วมกันฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้สวยงามน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้สังคม เห็นคุณค่าและความสำคัญของแม่น้ำคูคลอง รวมถึงทรัพยากรสัตว์น้ำในธรรมชาติ เพื่อความยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยค่ะ